หลังจากที่เราไปเก็บสตรอเบอรี่กันมานะคะ เราก็มาดูกันค่ะว่าเราจะเอาสตรอเบอรี่นั้นไปทำอะไร ส่วนหนึ่งเราก็เอาขั้วออกแล้วก็เอาไปล้างนะคะ จากนั้นเราก็เอามาหั่นเป็นชิ้นๆ แล้วก็โรยด้วยน้ำตาลหรือไม่โรยก็ได้ค่ะ เก็บใส่กล่องนะคะ ปิดฝาแล้วก็เอาเข้าตู้แช่เย็นค่ะ แต่ว่าคนโบร่ำโบราณนะคะ อย่างคุณย่านี่อายุ 90 ปี แกก็ไม่ล้างค่ะ แกก็จัดการเลย ส่วนอันนี้เอาไว้ทำน้ำซับค่ะ นี่คือน้ำซับค่ะ ก็จะเหมือนน้ำหวานเฮลซ์บลูบอยนะคะ ก็คือรินนิดนึงแล้วก็ผสมด้วยน้ำเย็นค่ะ แอนมักจะเห็นคนที่สวีเดนชอบกินกันแบบนี้นะคะ ในห้างก็มีขายนะคะ แต่ว่าพวกเราชอบทำกันเองค่ะ เพราะว่ารู้สึกว่ามันอร่อยกว่าค่ะ ส่วนหนึ่งนะคะก็จะเอามากินกับไอศครีมค่ะ หรือว่ากินกับ grädde ก็คือครีมนะคะ อันนี้ jordgubbssylt หรือว่าเป็นแยมนะคะ อันนี้เป็นแยมแบบสดค่ะ คือไม่ได้ต้ม พอดีไอ้แยมแบบที่ต้มนะคะ วันนี้มันหมดค่ะ โอ๊ย เสียดายมากเลย เลยไม่ได้โชว์เพื่อนๆเลย วันนี้ก็เลยถือโอกาสชวนคุณย่าแล้วก็คุณย่าเบียกิตนะคะ ซึ่งคุณย่าเบียกิตนี้เป็นพี่สาวของพ่อของคุณสามีค่ะ มากินอาหารว่าง ซึ่งคนสวีเดนเรียกว่า fika ค่ะ โดยป๊าป๋าใจดีค่ะ ทำวาฟเฟิลให้ทุกคนทาน อันนี้ต้องชมป๊าป๋าเลยนะคะ เพราะว่าป๊าป๋านี่ทำเป็นหมดค่ะ ตั้งแต่อาหาร ขนมเบเกอรี่นะคะ แล้วก็ไปถึงงานช่างค่ะ เป็นลูกเป็นเมียนะคะ สบายค่ะ ผัวทำให้กิน ซอนยากับซานด้านะคะ ชอบกินวาฟเฟิลกับไอศครีมค่ะ แย่งกันทำใหญ่เลย ป๊าป๊านะคะ เป็นคนที่ช่างเอาอกเอาใจค่ะ ก็คือตักให้ลูกเสร็จแล้วก็ต้องมาตักให้เมียแล้วก็ย่าๆค่ะ อันนี้เป็นน้ำซับนะคะ ซึ่งเราทำไว้ตั้งแต่ปีที่แล้วค่ะ อันข้างบนนี้นะคะ เป็นน้ำซับที่ทำจากลูกเชอร์รี่ค่ะ ส่วนข้างล่างนี้เป็นน้ำซับที่ทำจากสตรอเบอรี่นะคะ เราก็จะติดชื่อแล้วก็ปีที่ทำค่ะ ส่วนในกระปุกนี้นะคะ ภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า cranberry หรือว่า cowberry นะคะ ภาษาสวีเดนเขาก็เรียกว่า lingon นะคะ ก็คือเราเอามาทำในน้ำเชื่อมค่ะ ทั้งหมดนี้นะคะเป็น lingon หมดเลยค่ะ ที่แยกกันคนละที่นะคะ เพราะว่าส่วนหนึ่งนั้น ส่วนหนึ่งจะทำออกรสเปรี้ยวนะคะ ก็คือจะเอาไว้ทานกับสเต็กหรือว่าทานกับอาหารค่ะ เพื่อให้รสชาตินั้นไม่เลี่ยนมากค่ะ ส่วนอีกแบบนะคะที่เป็นในน้ำเชื่อมนะคะ ก็คือส่วนใหญ่แล้วคนเขาก็จะเอามากินเป็นของหวานค่ะ ก็คือเทนมใส่ลงไปก็กินได้เลยค่ะ